สวัสดีครับมาพบกับเกม Minecraft 0.14.1 กันนะครับ วันนี้จะมาเล่นออนไลน์กับพี่ผม สวัสดี สวัสดีกันด้วย โอเค ปั๊บ ตัดไม้ก่อนสิ
โอ้ย
เฮ้
ค่ะ
เจ็บ
ไก่
อย่าฆ่า
เราต้องฆ่าไก่เพื่อเอาเนื้อเนาะ
ทำไม
แล้วเราจะตายนะ พี่จะเปิดหมวกง่าย
โอ้ มันวิ่งหนีเลยเห็นไหม
ไม่กลัวหรอกนะ
ขอลงเมืองก่อนนะ
อ๋อเจออะไรเจอเหมืองเหรอ
ไม่ ขุดเหมือง
เจอเหมือง
หาหิน
เดี๋ยวพี่จะขุดไม้ข้างบนนั่นแหละลูก
โอเค
เผื่อนะว่าฝนตกนะ
ถ้า
ฝนตกนี้น้ำจะท่วมไหม
ท่วมได้ไง บอกว่าน้ำท่วมฝนดับเลยใช่ไหม อ้าวไม่ต้องการกวาด
ขุดไม้เยอะ
ปิ๊ก บุกปิ๊ก บุกปิ๊ก กุดไป ขุดไป สร้างบ้านในเหมืองก่อนอีกดีกว่า ทำประตูแป๊บหนึ่งนะ รีบเข้าบ้านเดียว ทำประตูเดียว
เอาไม้ไปเผาทำแคมป์หน่อย
ไม้จะหมดแล้วอะ
ที่มีไม้อยู่
เยอะไหม
เยอะอยู่ประมาณ20อัน
ใช้มือขุดเหรอ จอมขุดไม้ซะจริง
ทำไฟหน่อย
ไม้เผาไม้ สว่างจ้า ไร้ที่ตุก
ทำไมวางได้เลื้อนขนาดนี้
เออมันดับแล้ว โอเค ทำทอดเร็ว
ว้าวทางนี้ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยสวยจัง
ทำไง
เนี่ยดูดิมันเป็นแบบเนี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่ช่วยช่วยช่วย
ดับแล้ว ดับเร็วจุง เอาอีเตอร์ไปเผาก็ได้
เอา
อีเตอร์ไม้
โอเค
คาดว่าไม่ได้ใช้
เอาไปเผาด้วยกัน ทำทอดเร็ว เอาประตูเผาได้ปะเนี่ย
มีกี่อัน
สองเผาไม่ได้เผาไม่ได้ด้วย
เผาไปเลย ไม่ได้เหรอ
เออ
โอเค หมดพอดีเป๊ะ
เอามาทำท็อต
แวกมืด
โอ้ ข้างนอกมืดพอดีก็ซอมบี้มาจุง
ทำเยอะๆแล้ว
อย่า
วางไว้ตรงไหนดีเดี๋ยวในนี้ก็เกิดซอมบี้หรอกออกไปเร็วๆมันจะติดท็อป
ติด ตรงนี้ด้วย มาเร็ว โอเค อ่ะ ไม่มีไม้เหลือแล้ว ขอสติ๊กหน่อยหนึ่งชิ้น
แวบ
ขอสติ๊กหน่อยหนึ่งชิ้น ได้ยินปะเนี่ย
ไม่
สติ๊กหนึ่งชิ้น
ไม่ได้ยิน หมดแล้วสติ๊กหมดแล้ว
เอา
นะ
<gasps> ดันเจียนเอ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 ียนจริง
เรามีทอสน้อยเอาสติ๊กไป
เอามา
ทำดาบแล้ว เปลี่ยนตั้งนานแล้วค่ะ
โอเค จริงนะ อย่าโกหกกันนะ
ดาบหนึ่ง อีเตอร์หนึ่ง อะไรอีก
โอ้เจอฐานด้วย เจอเหล็ก และเจอกับดักด้วย
อีเตอร์หนึ่งควานหนึ่งครบ พร้อมลุย
อันฟ้ามันมีกับดัก
กับดักคือ
กวด
โอเค
นะครับ อุ้ย
จ้า
ไปลงไป เอาหมวดอะไร
ว้าวทานทานทาน
ใช่ฐาน ดีใจจัง
อู้เยอะมาก
บอกแล้วมันเยอะมาก
ขุดยังไงดีเนี่ยขุดไม่ถึง เอ๊ะเอ๊ะ
ก็ต่อบล็อกสี <gasps> เหล็ก
จริงอ่ะ
จริง ไม่รู้
ปวด เกือบ โดนกับดักแล้วไหมล่ะ
เฮ้อ
ไม่เป็นไรเราอยู่ไกล
ลงเหมืองเสร็จก็จะจบคลิปนะครับผม
แล้วบอกทำไมรีบจัง
ก็บอกไปเดี๋ยวเขาแบบให้ทำไมไม่อัดตาเนี่ย อะ ไม่ได้ตันสักหน่อย ตันก็ได้ บ๊ายบาย ทัดจ๋ากลับมามะ กดทัด มืดจุงเบย
โอ้โอ
เป็นไร เออทาน ฮึบนินจา
เก็บไม่ถึงพี่เก็บไม่ถึง โอ้มันเป็นหลุมนี่
เจอเหล็กด้วย
เหรอ ทำไมเจอเหล็กเยอะจัง
กับดักกับดัก โอ้โหกลับไม่รอด เจอเหล็กอีกแล้ว ทำอย่างนี้มันสยองสุดๆเลยนะ
โอ้โหใช่หินเลยเหรอ
อย่ากับดักรอดตาย มีอะไรบ้าง โอ้โห บ้านชัดๆเลย นี่เป็นบ้านใช่ไหมอันฟะ เออ จุดฐานชัดๆ ฐานเยอะมาก เหล็กอีกแล้ว เจอเหล็กเยอะแล้วนะเนี่ย เยอะตรงไหนแค่16ก้อนเอง
16
ใช่ เดี๋ยวเจอของดีไปดีมาเจอลาวา ขุดลงไปลึกๆมากๆ เจอลาวาเผาตายไปเลย เอา บนฐานก็ทำไมวะเนี่ย
ใครในฐานต่อ
นี่แหละเขาว่าจำขุด
ว่าจะเอะ
ขุดช่วยแต่ไม่เก็บ เอาวิวไปซะ อันฟ้า เหล็กก็ขอเหล็กไม่ต้องมาแย่งเลย คนพันเหล็ก โอ้ เหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กจู หมดแล้ว โอ้โห ของเขา
อะไร โอ้ยเจอแล้ว
เห็นไหม เหล็กอีกแล้ว ทำไมเล่นมาครับครั้งนี้เจอแต่เหล็กเว้ย
เราควรอุดไหม หรืออุดด้วยเหล็กก็เลย
ไม่ต้องเล่นวะ เหล็กเป็นสิ่งที่ มีเหล็ก24ก้อนแล้วครับ26ก้อนแล้วก็ได้ อย่าตันนะ มันตัน
ให้มันดูกวนด้วย
เฮ้ยเจอเหล็กต่อหน้าต่อตา
เหล็กเยอะจังเลย
มืด มืดมากๆเฮ้ยเวลใครอะ
เลือกพี่เอง
มีอีกทางหนึ่งเปล่ามีฮะ จริงด้วย เหล็ก
อะไร
เห็นชื่อป่ะล่ะ
อืม เห็นแล้ว ตีทอดออกแบบ
มันมืดอย่าตี
ระวังตกน้ำนะ ระวังตกน้ำ
โอ้ เจ้าอา ทอดหมด
เก็บทอดไว้ด้วยนะ ทองมีค่าโซดาสี
อันฟ้ามาขุด หรือทาน
อ๋อ
เขาไม่ขุดแล้วขี้เกียจ
no ซอกค่ะ มีโนซอก มันคือการทะลุถึงกัน
อะไรอ่ะเจอเห็ดด้วย
เห็นไหม
เจอเหล็กด้วย
ทางขึ้นอยู่ไหน
ไม่รู้
ฮะ
ก็ไม่รู้ไม่ชี้ละตาเนี่ย เหล็กจู
อยู่ไหนวะ
เหล็กเหล็กอยู่บนหัวพอดี เหล็กอยู่บนหัวเป็นสิ่งอันตราย45แล้ว ข้างข้า
ออกไป
ตีเขาทำไมวะเนี่ยอะ
แย่ง
ฮะ เจอดันอีกที่หนึ่ง แล้วก็เจออีกที่หนึ่ง เขาขอขึ้นไปทำอิเตอร์ก่อนเด้อ เดี๋ยวทางขึ้นเราอยู่มองไซแล้วเนี่ย
ทำทางขึ้นไว้ละมาร์กไว้ด้วย
อ๋อเจอแล้ว ทางขึ้นจะมีหินที่ถูกขุดแล้ว
อืมคืออย่างนี้
แล้วจะเป็น
นั่นมันอะไร เนื้อแอปเปิ้ลหรืออะไร
อ๋อเห็ดสีแดง
อ๋อเห็ดแดง น่ากลัวชุด
ช่วยเลย นกอินทรีพยาบาท ไทยใช่ไหมล่ะ
มันไปตามทางก่อน
ฮึบ
นี่ไงปักตรงเหล็กพอดีเป๊ะ
โอ้
น้ำตาลลองขึ้นไปตามน้ำดูดิ
เฮ้ย แล้วเราจะเจอกวด แล้วเราก็ต้องปักขึ้นมาอีก
ไม่ขึ้นไปดู
แล้วเลี้ยวจะทำทางเป็นราง ให้คุณเลี้ยวขวา จับ แล้วจะเจอทางขึ้นก็ขึ้นไป แล้วก็หมุนติ้วๆขึ้นมาบ้าน
ไม่ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นมาดิ
ขึ้นไปดูบนน้ำ มันมีอะไร
เขาไม่มีไม้เลยสักก้อน
ไม่ไปขุดเอาดิ ไม่ได้ไปขุดนี่
ทับ เหล็ก46ก้อนของเขาหมด <laughs> ฮ่า
ไม่ทาง
ขุดดิ เรารวยจังเลยเนาะ
ขุดไม่ถึง ค่อยขุดละ
อีกแป๊บหนึ่งจะเลิกอัดคลิปครับ ถามว่าไปไหนนาน ไม่ได้อัดคลิปนานก็เพราะว่า
สอบ
ใช่สอบเสร็จก็พี่ไม่เล่นด้วย พี่ไม่เล่นด้วยเสร็จก็ ไม่อยากอัด ไม่อยากอัดเสร็จก็ ก็ ไม่อยากบอกเลยว่ามัน ไปหาเกมอื่นเล่น ไป ฮึบ เกมที่มีในเครื่องก็ น้อยมาก มี2เกมในเครื่อง โอเค ตอนทำนี้เสร็จผมจะเลิกอัดคลิปเลยนะ แม่ผมจะมาแล้ว เพียงแค่นี้เราก็ต้องจบคลิปกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ แล้วแชร์ให้
ตะไคร้สับตะไคร้
ซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ล่ะ จบนะ บ๊ายบาย